เรารวบเลย
ครับพี่
โอเค
ไอ้พูดถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะขายบัตรเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
คอนเสิร์ต เออ
โอ้จริง ๆ ก็อีกประมาณ 2 วันแล้วนะครับ เราจะกดบัตรนะครับผม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
PROXIE The Third Concert นะครับ Proxima B ในวันที่ 6 ธันวาคมนี้แล้วครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ครับผม ก็เตรียมตัวที่จะรอเจอแฟนๆทุกคนแล้วครับ
อ่าฮะ เป็นไงบ้างคะเราเตรียม
อืมครั้งที่สาม
เออ
ครั้งที่สามมันมีมันจะความคาดหวังความยิ่งใหญ่
คือแน่นอนครั้งที่สามครั้งที่หนึ่งก็คิดว่าเราก็ทำมาใช่ไหมครั้งที่สองเราก็คิดอะไรให้มันแตกต่างครั้งที่สามมันต้องว้าวกว่าเดิมแน่นอนครับผมก็
อ่าฮะ
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆครับผมคือต้องมานะครับผมใครยังไม่มานี่แบบเสียดายจริงๆนะครับ ถ้ายังไม่มานะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
อืมแต่ละคนอยากทำอะไรบ้างพอครั้งที่สามแล้วมันต้องแบบพรั่งพรูเพราะ
อ่ะ
โอ้
เออ
ประสบการณ์มันมาก
นี่เลย นี่เลยองลี
ใครใครใครที่สุด
ครั้งที่สาม
เอาเลยเหรอ
ครั้งที่สามลอยมาพี่
อะไรนะ
บินบิน
ลอย ลอยมา
ลอยมา
บินไปเลย
ลอยมา
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมอยากให้ทุกคนเอาฟุตนี้ขึ้นเลยลอยมา
ลอยจากข้างนอก
อืม
Impact ก่อน
อ๋อ
แล้วก็เขาก็จะเปิดหลังคาให้พี่
โอ
โอ้ไม่ใช่ราชมัง้เนาะ
แล้วก็ปล่อยลงมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีบ่อน้ำ
อ้าวโห
แล้วก็จะเปิด
เอา
พลุให้โชกุนขึ้นมาเต้นต่อใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ คุณก็จะขึ้นมาจากน้ำ
ปุ๊บแล้ว
อ้าวใช่
ปึ้ง
พี่กันก็จะขี่ม้ามาใช่ไหมครับผม
มา เออ
แล้วก็จะเหวี่ยงแส้ปุ๊บ
อ่า
อ๋อเหรอ
ไปโดนกร
อืม
แต่กรแต่แต่กรจะเป็นหุ่นยนต์ใส่หุ่นยนต์
รวบก่อนรวบก่อน
อ่า
มันก็เลยจะกระเด้งกลับไปโดนวิกเตอร์
อ้าวได้ได้จ้า
อ่า
แต่วิกเตอร์เขาก็จะเป็น feel แบบเอ่อไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เป็น feel แบบเหมือน devil
อ๋อเดวิลอ่า
ใช่ครับ แล้วก็มาจบที่พี่คิมที่เป็นอ่าอะไรนะ เป็นที่เป็นอะไรนะ metal อะไรนะ
คืออย่างนี้คือวิกเตอร์เป็น devil ใช่ป่ะพอแส้โดนเหวี่ยงโดนวิกเตอร์ปุ๊บแส้มันขาด
อ่
ครับ
พอมันขาดปุ๊บเนี่ยพอเวลาขาดเนี่ยพอขาดไปแล้วอากาศตอนจังหวะโซ่มันขาดอากาศโมเลกุลเนี่ยมันหล่อรวมเข้ามาแล้วมาโดนที่
า อ่า
อ่า
ปุ้มมันเลยกลายเป็นเหล็ก
เออ
อ่
แล้วก็เป็น
ขาดอากาศ
า
metal
แล้วตอนเนี้ยใช่เราสองคนช่วยหันไปไม่เราสองคนช่วยหันไปดูหน้าพี่กันด้วย
อ่า การดูเพื่อนหน่อย
พี่กันยิ้มแปลกๆพี่กันดูสรุปให้น้องๆหน่อยสิ
พี่กันพี่กันช่วยช่วยสรุปนิดนึงสรุปสั้นๆว่าเป็นยังไงบ้างครั้งที่สามของเรามันมันจะเป็นยังไงที่พูดมา
ที่พูดมาทั้งหมด
ที่พูดมาคือมันจะไปเรื่อยครับผม
เออเออ
ไม่จริง ๆ อย่างที่น้องๆบอกมันมีความอลังการ
อืม
มันมี special มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามผมก็ไม่กล้า spoil เยอะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ว้าว
อืม
มันจะไม่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วอยากมีคาถาให้คนกดบัตรไหมเพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันโซเอาก่อนไม่ทันนะ
อ่าฮะ
โอ
โอ้โห
้
โอ้
ผมก็จริง ๆ ผมก็อยากให้ทุกคนแบบขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ ผมไม่ว่าจะเลือกโซนที่นั่งไหนก็ขอให้ถูกใจทุกทุกคนแล้วกันนะครับ
ถอยได้ถอยโดน
เออ
ผมสาธุอนุโมทนา
อืม
อนุโมทนาบุญครับ
อนุโมทนาสั
เออนอกจากครั้งที่สามแล้วปีหน้าเราจะมีเอเชียด้วย
เอเชียทัวร์ครับ
ใช่เอเชีย
อ๋อ
เพิ่งประกาศ
ทัวร์
เป็นยังไงบ้างมันโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วมันมีกี่ประเทศที่สามารถพูดได้
ไป
จริง ๆ ต้องขอบคุณทาง Hello Boys ด้วยครับผมที่
จริงครับ เลยดูดี
เลยดูดีนะครับผมที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับทางเลยดูดีอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นการทัวร์ครั้งแรกของเรา PROXIE จริง ๆ เลยครับ จริง ๆ ก็เออผมไม่แน่ใจว่ามัน spoil ได้มากน้อยแค่ไหนฮะแต่ว่าผมพูดได้ว่ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งฮะ
อืม
แต่อาจจะไม่ลง detail ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มากกว่าหนึ่งนี่คือหมายถึง
หมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งประเทศครับผมอาจจะมีมากกว่านั้น
ประเทศ เอ่อ
แล้วก็อันที่หลาย ๆ คนหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วกันอันที่อันที่สามารถประกาศได้คือจะมี เอ่อ USA ครับผมที่เราจะไปกัน3วงครับก็จะมี PROXIE มี Atlas
อืม อ่าครับ
ก็เซฟ
แล้วก็เป็น PERSES ครับ เป็น 3 เพื่อนไกลตลอดไปครับผม
เออ เอออ่ะฝั่งนู้นเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนกับ วิกเตอร์
ยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
อ่ะพูดหน่อยจานวิก
เออ
สำหรับคอนเสิร์ตหรือสำหรับเอเชีย
อ่ะคอนเสิร์ตสามปีก่อนอ่ะสาม
สำหรับสำหรับคอนเสิร์ตเราก็เหมือนแบบเราก็มี planning ครับผมใช่ว่าเราจะแบบมีเพลงอะไรบ้าง มีใครมาบ้าง
อืม
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ๊ะแปลกๆ
แต่มีเราหกคนใช่ไหม
มันมีเรา
ยังมีเราหกคนครับ
อ่าอ่ะก่อนเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีครับ ตามเพื่อนๆนะครับก็เอ่อมันอลังการยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วก็เอ่อด้วยความอยากของเราต่างๆเนี่ยเราจะเอามาใส่ในคอนเสิร์ตที่สามเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนที่ทุกคนจะมาดูเราครับ
อ่ะย้ำอีกทีต้องวันไหนแล้วกดยังไงบัตร
ครับผมคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต3 PROXIE นะครับผมสามารถกดบัตรได้ในวันเสาร์นี้
หก
วันที่ 6 ธันวาคมนี้ ใช่ครับผมสามารถกดบัตรได้นะครับผมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับผมซึ่งคอนเสิร์ตเราจะจัดที่ Impact Arena นะครับผมวันที่ 24 มกราคมนะครับ
ปีหน้า
เดือนเดียวจ้ะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับจ้า
ฝากด้วยนะครับ
นะฮะ
ฝากเพลงใหม่ PROXIE ด้วยครับพี่
ชื่อเพลงว่าดีแล้วที่ต้องลา